อาการดึงผมมันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่เริ่มมายังไง Pam จะมาเล่าให้ฟังนะคะ มันเริ่มมาจากตอนช่วงประถมค่ะ Pam เป็นคนผมอยากโศกใช่ไหมคะ มันจะมีเส้นหยิกๆแบบหนาๆสักๆอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอามือไปลูบเราก็รู้สึกคันๆ แล้วเวลาถอนออกมาเราก็รู้สึกดีใช่ไหมคะ มันเริ่มมาจากผมหยิกผมคันเลยค่ะ และมันก็ทำให้เราติดดึงผมไปเลย ตอนประถม Pam ก็ดึงจนหัวล้านนะคะ ล้านจนต้อง Pam มัดผมหรือก็ติดกิ๊บใส่หมวกนะคะ เวลาไปข้างนอกปิดบังไม่ให้คนเห็นค่ะ Pam ไม่รู้ว่าที่ดึงผมนี่มาจากความเครียดความเก็บกดอะไรหรือเปล่านะคะ ตอนเป็นเด็ก Pam ก็ไม่รู้ว่าความเครียดคืออะไรใช่ไหมคะ หลังจากที่ดึงมาตลอดและปิดบังหัวล้านตลอด Pam ก็มาเลิกดึงเอาตอนม.2 ถึงม.6 นะคะ มันกี่ปี เลิกดึงได้ 6-7 ปีค่ะ ไม่ดึงผมก็จริงแต่อาการ